นี่คือตัวอย่างงานวิจัยของคุณ เธอไม่เหมือนคนอื่น เธอยังเป็นแค่เด็ก และปกติเราก็ไม่รับเด็กมาดูแลอยู่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าหัวหน้าจะค่อนข้างสนใจตัวเธออยู่ ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม ฉันคิดว่านะ ยังไงฉันก็ไม่ขัดข้องอะไรอยู่แล้ว มันคืองานนี่ บัดนี้ไม่มีดวงจันทร์ โลกส่ายไปส่ายมาอย่างไม่สมดุล และเอ็นเอียงอย่างหนัก โลกจึงสูญเสียแสงสว่างไป และโลกปริศนาก็ได้เริ่มคืบคลานเข้ามา ผู้ที่ติดเชื้อรู้จักกันในนาม มนุษย์เรืองแสง ลูน่า ให้ฉันแนะนำเธอให้รู้จักกับผู้ดูแลคนใหม่ของเธอนะ เธอเป็นแค่เด็ก จากนี้ไปฉันจะเป็นคนดูแลเธอ ในฐานะผู้ฝึกสอนมิซึมิ จนกว่าเราจะทำการรักษาได้สำเร็จ ฉันจะรับผิดชอบในการดูแลส่วนตัวและสุขภาพของเธอ ยินดีที่รู้จัก ลูน่า
งั้นคุณจะเป็นเหมือนพ่อแม่ของลูน่าเหรอคะคุณพ่อ
ใช่ อืม คิดว่าฉันเป็นอะไรคล้ายๆแบบนั้นก็ได้
อืม หนูเข้าใจแล้ว ยินดีที่รู้จักนะคะ
แมลงเหรอ เฮ้อ ของเล่น ขอโทษนะ ฉันลืมบอกไปนะ ลูน่าชอบแกล้งนะ อ๋อ หลังจากการสูญเสียดวงจันทร์ เวลาได้ล่วงเลยไปถึงปี และมนุษยชาติถูกบังคับให้อยู่ใต้ดินชั่วนิรันดร์ เนื่องจากการเอนเอียงของโลก จึงทำให้มีสถานที่ที่ไม่มีแสง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการใช้ชีวิต วิถีชีวิตของคนในหมู่มากเกิดความขาดแคลนขึ้น เราต้องการไฟฟ้า พวกเราไม่เป็นไรกับสิ่งนี้จริงๆเลย เราต้องการเชื้อเพลิงไว้ เอาภาษีพวกเราคืนมา การหาทรัพยากรเชื้อเพลิงในสภาพแวดล้อมที่ร้ายแบบนี้มีจำกัด การพัฒนาพลังงานกลายเป็นปัญหาใหญ่ต่อไป เขตแสงขั้วโลก ศูนย์วิจัยคาร์เตอร์ ในขณะเดียวกัน โรคที่ปริศนาได้แพร่กระจาย โรคที่ผลึกเริ่มก่อตัวขึ้นบนร่างกาย โรคเรืองแสง
ไม่ใช่ที่คุยกันไว้นี่ คุณหลอกลูน่า
บุคคลที่มีอาการเหล่านั้นถูกกำหนดให้เป็นมนุษย์เรืองแสง โดยสันนิษฐานว่าเป็นผลจากเศษเสี้ยวของดวงจันทร์ เปิดใช้งาน
อ้า
ในการทดลองแสงบริสุทธิ์มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างลับๆ การทดลองประกอบด้วยการแยกและการประมวลผลโฟตอนจากร่างของมนุษย์เรืองแสง ผลลัพธ์ที่ได้คือทรัพยากรแสงแทบไร้ที่สิ้นสุด ลูกชายของหัวหน้าคาร์เตอร์เป็นคนดูแลเธอเหรอ เขาไม่เคยยิ้มเลย และเราไม่มีทางรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่
สภาพจิตใจของเขาไม่ปกติแน่ ที่ต้องทำการทดลองแบบนี้นะ
ลูน่า ถึงเวลาหาแล้ว แต่ก่อนหน้านั้น ตรวจร่างกาย
ค่ะ ถั่วเขียวอ่ะ โอ้ สุดยอด ลูน่าต้องเป็นเด็กสาวที่น่ารักที่สุดในโลกแน่เลย
ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะ
คุณไม่เคยหัวเราะ และคุณก็อารมณ์ไม่ดีตลอดเลย ครั้งแรกที่เจอกันหนูนึกว่าคุณเป็นคนไม่ดีแหละ แต่คุณก็เป็นคนดีใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่ใช่คนดีอะไรหรอก
แม่ครับ ดูนี่สิครับ พวกเขาเข้าไปในนี้ แล้วก็บินขึ้นไปในอวกาศตอนที่ดวงจันทร์ยังอยู่ตรงนั้น สุดยอด ลูกชอบโลกใบเก่าใช่ไหม มิซึมิ ใช่ครับ พวกคนสามารถบินขึ้นไปในอวกาศได้ แล้วถ้าแม่จะอ่านเรื่องราวที่ลูกชอบเกี่ยวกับแสงออโรราคืนนี้ล่ะ
ฉันรักแม่ เธอมีความสุขที่ได้ฟังไม่ว่าฉันจะพูดเรื่องอะไรก็ตาม
พ่อครับ โลกใบเก่ามียานพาหนะที่บินขึ้นไปบนฟ้าแหละ พวกเขาสามารถเห็นม่านแสงในท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เรียกว่าออโรรา
อีกแล้วสินะ โลกใบเก่าเหรอ
ครับ มันสุดยอดหลังจากนั้น คุณแม่ก็อ่านเรื่องออโรราให้ผมฟัง
มิซึมิ ไม่เป็นไรที่ลูกจะสนใจในเรื่องอดีต แต่สิ่งสำคัญคือคิดถึงเรื่องอนาคต พ่อเป็นคนที่อุทิศชีวิตให้กับการวิจัย เขายุ่งมาก เป็นเรื่องยากที่จะเห็นเขาที่บ้าน และที่สำคัญที่สุด ฉันเป็นคนที่ชอบในเรื่องเกี่ยวกับอดีต ซึ่งเขาตรงข้ามกับฉัน พ่อมักจะมองไปยังอนาคตเสมอ ก่อนที่ฉันจะรู้ตัว ฉันก็ได้สวมเสื้อกาวตัวนี้อยู่ แต่มันเป็นเพราะว่าฉันเคารพพ่อ เขาเป็นคนที่พยายามทำสิ่งต่างๆเพื่อโลกเสมอ ยังไงก็ตาม อนาคตที่เขาต้องการมันไร้ค่า ช่างงดงาม นี่คือวิวัฒนาการ ถ้าเราประสบความสำเร็จในการทดลองนี้ มนุษยชาติจะมีแสงใช้ตลอดกาล แม่คือมนุษย์เรืองแสงคนแรกที่พ่อทำการทดลอง มันไม่ต้องการเชื้อเพลิง และมันยังคงส่องแสงอยู่ เกือบไม่สิ้นสุด พ่อเคยอุทิศตนให้กับการศึกษาโลกเรืองแสง รัฐบาลได้ให้การยอมรับการวิจัยมนุษย์เรืองแสงโดยใช้ชื่อว่าการบำบัด อาการมีความแตกต่างกันไป หากไม่มีเครื่องตรวจมนุษย์เรืองแสงมันยากที่จะบอกว่าใครเป็นใคร เราไม่รู้ว่าแสงจะคงอยู่ได้นานแค่ไหน ราวกับว่าโฟตอนแต่ละตัวยังมีชีวิตอยู่ ฉันหยุดเขาไม่ได้ ตอนนี้นายปรับตัวได้หรือยัง ดูแลลูน่าเป็นยังไงบ้างอะ เหมือนอย่างที่ฉันคิด ฉันไม่เคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กมาก่อน ดังนั้นฉันเลยไม่แน่ใจว่าควรทำยังไงเมื่ออยู่ใกล้ๆเธอ นั่นลูน่าเป็นคนทำเหรอ มีงานอดิเรกที่น่ารักดีนะ เออ เธอทำมันอีกแล้ว รอยดินสอสีลบไม่ออกด้วยสิ แต่ฉันเพิ่งซักไปเองนะ ดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มติดนายนะ ตอนที่เธอมาที่นี่ครั้งแรก ก่อนที่นายจะได้ดูแลเธอ เธอน่าปวดหัวมากเลยล่ะ และรับมือกับการดิ้นรนและการร้องไห้ของเธออย่างต่อเนื่อง ก็นะ เหมือนเดิม อย่าไปยุ่งกับเธอมากเกินไป เพื่อตัวของนายเอง ลูน่า เธอเป็นตัวทดลองพิเศษในหมู่มนุษย์เรืองแสง แม้เธอจะอายุน้อย แต่เธอก็มีภาวะเรืองแสงขั้นสูง โฟตอนในร่างกายของเธอหนาแน่นอย่างมาก หัวหน้ามีแผนจะพัฒนาอุปกรณ์ให้แสงสว่างขนาดใหญ่ ถ้าสำเร็จ ลูน่าจะกลายเป็นความหวังแห่งอนาคต ที่ทำให้เมืองนี้สว่างขึ้นมา ฉันรู้สึกไม่ดีที่ให้นายดูแลเธอ แต่ขอร้องเลย คิดให้ถี่ถ้วน จนกว่าจะถึงการแปลงแสง ที่จริงแล้วพวกเราทุกคนหวั่นใจกับการทดลองครั้งนี้ ขอโทษนะ ฉันแน่ใจว่านายจะเป็นคนสุดท้ายที่ฉันจำเป็นต้องบอก ไม่เป็นไร
ว้าว หนูไม่รู้เลยว่ามีที่แบบนี้อยู่ด้วย พวกเราอยู่ใต้ดินใช่ไหม ทำไมถึงมีหน้าต่างได้ล่ะ
โรงงานนี้ถูกสร้างขึ้นโดยการตัดผ่านพื้นที่ภูเขา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงสามารถมองเห็นเหนือพื้นดินได้
นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่หนูได้มาเห็นโลกภายนอก
พายุ พวกมันป้องกันมนุษยชาติจากการอาศัยอยู่บนพื้นดิน
คุณรู้ไหม หนูไม่มีพ่อ แต่ว่าหนูมีแม่ละ
ฉันรู้
อะ คุณรู้ได้ยังไง
เพราะทุกๆอย่างเกี่ยวกับเธอถูกบันทึกไว้ในข้อมูล
งั้น คุณก็รู้ว่าหนูเกลียดอะไร
ถั่วเขียวและนมพร่องมันเนย และฉันก็รู้ว่าเธอกินมันไม่หมด รวมถึงนิสัยชอบกัดเล็บของเธอด้วย
หนูชอบคุณแม่ แต่เหมือนว่าคุณแม่จะไม่ชอบหนู หนูไม่มีเงิน แต่หนูเชื่อว่าถ้าหนูทำตัวดี คุณแม่จะมีความสุข ถ้าหนูทำตัวดี หนูจะได้กลับไปอยู่กับคุณแม่
ฉันไม่รู้เรื่องนั้น
คุณรู้หลายเรื่องเกี่ยวกับหนู แต่หนูไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับคุณ นั่นไม่ยุติธรรมเลย
จะมีอะไรดีจากการรู้เรื่องของผู้ฝึกสอนล่ะ
หนูแค่อยากให้คุณบอกหนู
ต่อให้เธอรู้เรื่องของฉันไป ยังไงมันก็ไร้ค่า ใช่แล้ว เมื่อการแปลงแสงเสร็จสิ้น ฉันกับลูน่าก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
เออ มันเจ็บ มันเจ็บมากเลย
เหมือนกับที่ผ่านมา เธออดทนได้ดีนะ
หนูต้องไปทำการบำบัดนั่นอีกไหม เพราะหนูเป็นเด็กไม่ดีเหรอ จะมีใครดีใจไหม ถ้าหนูอดทนกับความเจ็บปวดนี้ต่อไป คุณจะดีใจไหมคะ คุณมิซึมิ
นั่นไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุขหรอกนะ นี่ ฉันจะอ่านหนังสือให้ฟัง
หนูก็อยากเห็นออโรราเหมือนกัน
เธอน่าจะไม่ได้เห็นมันอีกแล้วล่ะ
หืม ทำไมล่ะ
หากไม่มีดวงจันทร์สนามแม่เหล็กของโลกแข็งแกร่งเกินไป นั่นคือสาเหตุว่าทำไมพายุถึงโหมกระหน่ำ แต่เธอคงไม่เข้าใจหรอก
หนูไม่เข้าใจ
เวลาผ่านไปอย่างสงบสุข มีการเปลี่ยนของฤดูกาล ปาฏิหาริย์ที่เกิดจากความเอียงของโลก มีอยู่ณจุดหนึ่งอย่างแน่นอน มันอาจฟังดูเหมือนนิยาย แต่ในอดีต ไม่มีใครสนใจเรื่องพวกนี้
คุณดูมีความสุขมานิดหน่อยล่ะ แสดงว่าคุณเองก็มีสิ่งที่ชอบสินะ และไม่ใช่ว่าเรามองไม่เห็นแสงออโรราใช่ไหม
ใช่ แต่ณตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้
คุณมิซึมิ ถ้ามีคนบอกคุณว่าเป็นเป็นไปไม่ได้ คุณจะล้มเลิกความตั้งใจโดยไม่ลองดูเลยเหรอคะ ลูน่าคิดว่าภาพนั้นจะสวยงามแค่ไหนกัน ถ้าหนูได้เห็นมัน
หลังจากนั้นตัวทดลองและผู้ฝึกสอนก็ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น หนึ่งปีผ่านไป น่าแปลกที่แกอยากจะคุยกับฉัน แต่ฉันรู้แล้วเรื่องนั้นสินะ เราไม่ควรทำการทดลองนี้ต่อ ผมเบื่อที่จะติดตามตัวทดลองแล้ว พวกเขาไม่ต่างจากพวกเรา พวกเขามีชีวิต ทำไม แกพยายามจะช่วยลูน่าเหรอ เธอเป็นคนเดียวที่สามารถชดเชยโฟตอนมหาศาลที่สูญเสียไปได้ แกก็น่าจะรู้ดีนี่ อย่าคิดเรื่องนี้อีก พ่อ พ่อพูดเหมือนตอนที่แม่ เมอิสะคือความหวังของพวกเรา และรัฐบาลได้อนุมัติแล้ว เราต้องเดินหน้าต่อ แม่ต้องการช่วยพ่อนะ แต่ผมมั่นใจว่าแม่ไม่ได้หวังให้เป็นแบบนั้น แม่ไม่เคยยอมรับในสิ่งที่พ่อทำ มิซึมิ แกน่ะไร้เดียงสาเกินไป อย่างแรก เมอิสะได้กลายเป็นแสงที่มีชีวิตอยู่กับฉัน สิ่งที่แกพูดมันไม่แค่อีโก้ของแกที่มาจะปกป้องจิตใจอันบอบบางของตัวเอง แกแค่พยายามจะหลีกเลี่ยงหนีจากความจริง และความผิดของตัวเอง นั่นไม่ใช่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมทำ ทำไม แกไม่หยุดฉันล่ะ ถ้าแกเกลียดมัน ยิงซะสิ เป็นอะไรไป คุณมัน พ่อ ผิดแล้วละ แกทำไม่ได้หรอก มิสมิ ฉันย้อนกลับไปวันนั้นไม่ได้ การทดลองแปลงแสงกับลูน่าจะเริ่มตามที่วางแผนไว้ เอ้ยโถ่เว้ยโถ่เว้ย ลูน่า จะนอนไปทั้งแบบนี้ไม่ได้นะ นี่มันลูน่ากับฉัน ขอโทษนะลูน่า ฉันไม่ใช่คนแบบที่เธอคิดหรอก
หืม มิซึมิไม่มาเหรอ
ปกติเวลานี้จะไม่มีผู้ฝึกสอนมาน่ะ
อ่าเข้าใจแล้วล่ะ งั้นถ้ามันจบเมื่อไหร่ฉันจะได้ฟังเรื่องเล่าของเขาอีกครั้งสินะ
ใช่ ฉันเป็นคนเสแสร้ง ฉันทำให้พวกเขาเชื่อว่ามันมีทางรักษา และปล่อยพวกเขาเจอกับความตาย ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ฉันทำเป็นไม่เห็น ถึงแม้ว่าฉันจะรู้อยู่แล้ว
มิซึมิ คุณรู้ไหม ถ้าหนูหายดี หนูอยากไปดูออโรรากับมิซึมิล่ะ หนูจะต้องมีความสุขมากแน่ๆ ถ้าเราได้ไปดูด้วยกัน
วันทำการทดลองการแปลงแสง เอาละลูน่ามานี่สิ วันนี้จะเป็นวันเกิดของเธอ
หืม ขอโทษนะลูน่า แม่ไปด้วยไม่ได้เลย ฮะ ทำไม แม่ แม่เกลียดลูน่าเหรอ ไม่นะ อย่าทิ้งลูน่าไว้
แกกำลังทำอะไรน่ะ มิสุมิ ผมจะไม่ปล่อยมือลูน่าเด็ดขาด ผู้คนที่อาศัยอยู่ใต้ดินต้องการแสงสว่าง และผมก็ได้รู้ว่าพวกเขามีค่าแค่ไหน ทั้งลูน่าและมนุษย์เรืองแสงคนอื่นๆก็เป็นมนุษย์ แต่ผมจะไม่หันหลังให้กับพวกเขาอีกแล้ว ถ้าผมสามารถช่วยพวกเขาได้ หยุดการแปลงแสงเดี๋ยวนี้ แม้ว่าอนาคตที่คุณตั้งเป้าไว้จะเป็นความชอบธรรมอย่างหนึ่งก็ตาม นี่ไม่ใช่อนาคตที่ผมต้องการ การทดลองพวกนี้มันไร้สาระ มิซึมิ หุบปากไปซะ เอาตัวลูน่าไปที่เครื่องแปลงแสง
มิซึมิ เลือด เลือดออก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่ คุณกำลังจะตาย ไม่ ปล่อยนะ
ลูน่า เวนเฮ้ย ฉันผิดหวังในตัวแก ไอ้ลูกชายเฮงซวย ใช่ เพราะว่าผมเป็นลูกของคุณไง อะไรกัน คลังเก็บวอตอนของเราไหม้ไปหมดแล้ว แย่แล้ว ถ้าไฟยังไหม้ต่อไปแบบนี้ มันจะกระจายไปทั่วโรงงาน ลูน่า เธอควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว อะไรกันเนี่ย โวตอนของมนุษย์เรืองแสงมีปฏิกิริยาต่อลูน่า พลังงานมหาศาล นี่มันพลังงานระดับสูง ลูน่ามหัศจรรย์ เธอจะเป็นแสงให้กับทั้งเมืองนี้ ไม่สิ เป็นแสงของทั้งโลกใบนี้ ฮะ หัวหน้า รีบดับไฟแล้ว ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย แม่ โลกนี้มีเรื่องไร้เหตุผลอยู่เต็มไปหมด และผมก็ไม่สามารถทำอะไรเองได้ นั่นคือสิ่งที่ผมถูกบอกมาเมื่อโตขึ้น
มันร้อน มันเจ็บ
ลูน่า
เหงา หนูไม่มีใคร
ฉันยอมแพ้ให้แม้กระทั่งการต่อต้าน ทั้งหมดก็เพื่อสิ่งนี้ ไม่เป็นไรนะ ฉันยังอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แย่แล้วระบบดับเพลิงไม่ทำงาน ทำการอพยพด่วน มิสมิ ลูน่า พวกเธอปลอดภัยไหมรีบไปยานอพยพเร็วเข้า แผลนั่นมันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว นายช่วยพาลูน่าไปให้ทีสิ ฉันจะไปอพยพตัวทดลองคนอื่นๆ แต่แผลของนายมัน ฉันต้องรับผิดชอบ จนกว่าลูน่าจะปลอดภัย ได้โปรด นายเป็นคนเดียวที่ฉันเชื่อใจ นาย ไว้เจอกันนะ
เธอขึ้นไปข้างบนอีกแล้วเหรอ โอ้ ไปค้นหาออโรร่าเหรอ
ใช่ ใช่ แล้วฉันก็ได้บอกเธอไปแล้วนะ ว่ามันอันตราย ถึงจะใช้ชุดป้องกันอยู่ก็เถอะ หลังจากนั้นศูนย์วิจัยก็พังทลายลง และมนุษย์เรืองแสงที่ถูกจับตัวไว้ก็ได้ออกมา การกระทำของศูนย์วิจัยถูกเปิดเผยทำให้เกิดความตื่นตระหนกให้กับสาธารณชน ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังปกป้องมนุษย์เรืองแสงภายใต้ผู้นำคนใหม่ อย่างไรก็ตาม มิซึมิยังอยู่ในการค้นหา
ดูลึกลับจัง วันนี้โลกเงียบสงบดีจัง นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลย ที่ได้เห็นลมพัดมาตรงนี้ ปกติจะต้องกลับ เพราะว่าพายุ แต่วันนี้ไม่มีละ แม้แต่วันแบบนี้ก็มีด้วยละ อยากรู้จังว่าโลกใบเก่าจะเงียบสงบแบบนี้ไหมนะเฮ้ยมิซึมิ มิซึมิ ฉันนี่บ้าจริง มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีความหมายถ้าพวกเราไม่ได้มาด้วยกัน บางทีฉันอาจจะได้เห็นแสงออร่าก็ได้ ราวกับตัวคนเดียวมาตลอดท่ามกลางความมืดมิด แค่อะไร นี่ฉันกำลังตามหาอะไรอยู่ ฮะ
เสียงเธอเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ฉันบอกได้เลยล่ะ ลูน่า